มะลิหายยังลูก มะลิหายยัง มะลิมารอกินเค้กกันเพื่อน มะลิมารอกินเค้ก หายแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้ตัดไหมนั้นเพื่อนแต่แผลหายแล้ว เหลืออีกสองวันมะลิตัดไหมนะคะ ใช่ไหมลูก แสบเดี๋ยวก่อน เห็นเจ้าแสบแล้ว เจ้าแสบเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายเพื่อนดู อยู่ง่ายกินง่ายนี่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 นอนกลางแดดเลยวันนี้ นอนกลางแดดเลยมันหนาวใช่ไหม มันหนาวใช่ไหมพี่แสบ พี่แสบอยู่ง่ายนอนง่าย เป็นคนง่ายๆ พี่แสบเป็นคนง่ายๆเป็นคนติดดิน ใช่ไหมขนมไปดูพี่แสบดิ พี่แสบมันนอนไปทั่วเลยดูสิไปดูดิลูกไป เร็วไปดูดู พี่แสบเป็นคนอยู่ง่ายนอนง่ายเพื่อดู เป็นคนง่ายๆดูดิ อยู่ง่ายนอนง่าย อยู่ง่ายนอนง่ายแสบอยู่ง่ายนอนง่ายใช่ไหมลูก แสบอยู่ง่ายนอนง่ายไหมอยู่ง่ายนอนง่ายไหมอยู่ง่ายนอนง่ายอยู่ง่ายนอนง่ายอ่าง่ายนอนง่าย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  อยู่ง่ายนอนง่ายครับพี่แสบเป็นหนุ่มติดดินครับ